เขาซ่อมเหรอเราก็เอา ซื้อไอตัวฝาครอบเนี่ย ตัวนี้ถ้าเด้งออกนะครับระวังหายนะครับ เดี๋ยวไปซื้อใหม่นะไม่แพงครับแต่ว่า มันก็ไม่น่าให้มันหายนะเพราะว่ามันเป็นของเก่านะครับผม เขาซ่อมเหรอเราก็เอา ซื้อไอตัวฝาครอบเนี่ยเขาซ่อมเหรอเราก็เอา ซื้อไอตัวฝาครอบนะครับผม ลูกค้าให้มาซ่อมให้นะครับผม พัดลมตัวนี้นะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับพัดลมตัวนี้นะครับ ตัวคาบา โอเคครับอันนี้พัดลมสายนะครับพัดลมสายได้นะครับแล้วเราจะลองมาล็อกดูเมื่อกี้นี้มันล็อกไม่ได้ใช่ไหมครับผมเราเปลี่ยน ตัวคาบาไปค้างอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับตรงที่เป็นร่องนี่ครับ วิธีแก้นะครับตัวนี้คือซ่อมไม่ได้แล้วนะครับต้องทิ้งอย่างเดียวนะครับเปลี่ยนของใหม่ครับของใหม่ตัวครอบไปแล้วมันจะล็อกได้ไหมครับลองดึงดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ วิธีการซ่อมแบบง่ายๆนะครับโดยที่ไม่ต้องเอาไปให้ช่างตัวนี้มีรูนะครับแบบมีรูนะครับลูกปืนมันก็จะไปล็อกอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมแบบไม่มีรูลูกปืนมันก็จะเข้าไปอยู่ข้างในนี้เหมือนกันนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวลองดูว่าสาเหตุเพราะอะไรเดี๋ยวเราต้องมาแกะดูข้างในนะครับว่าข้างในกระปุกเฟืองสายมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับผม สามารถซ่อมผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับมันเหมือนมีชั้นอยู่เห็นไหมครับมันแตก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 นะครับมันไม่ล็อกดูนะครับ สาเหตุนะครับที่มันล็อกไม่อยู่นะครับเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ โอ้ชัดไหมเนาะนี่ครับ นี่นะครับมันดึงล็อกไม่ได้นะครับผม ไม่ นะครับค่อยเอาฝาขึ้นถ้าดึงล็อกลูกปืนที่อยู่ข้างในมันจะเด้งออกนะครับผมอย่าให้มันเด้งออกมันใส่ยากนะครับผม เทคนิคดีๆนะครับแบ่งปันกันนะครับเผื่อนะครับผม ลูกค้าให้มาซ่อมให้นะครับผม พัดลมตัวนี้นะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับพัดลมตัวนี้นะครับเปลี่ยนนะครับแล้วมันจะใช้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวลองดูเลยนะครับผม นะครับเปลี่ยนของใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ซ่อมได้นะครับผมตัวนี้ สามารถซ่อมได้นะครับ เราก็ลองมาซ่อมดูครับเดี๋ยวผู้บ่าวบ้านนาพามาซ่อมครับผม นะครับมันจะล็อกกับตัวแท่นเหล็กนี้นะครับผม ถ้าเป็น18นิ้วนะครับ ค่อยเอาฝาขึ้นถ้าดึงล็อกลูกปืนที่อยู่ข้างในมันจะเด้งออกนะครับผมอย่าให้มันเด้งออกมันใส่ยากนะครับผม เทคนิคดีๆนะครับแบ่งปันกันนะครับเผื่อล็อกนะครับมันเด้งลงนะครับเห็นไหม เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ ก่อนจะแกะนะครับให้เรากดลงสุดก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมีลูกปืนอยู่เปลี่ยนนะครับแล้วมันจะใช้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวลองดูเลยนะครับผม นะครับเปลี่ยนของใหม่เข้าไปแล้วนะครับ โอเคนะครับผมแล้วลองมาเทสนะครับเสียบปลั๊กนะครับ กดสายดูตัวนะครับขันออกเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องรื้อถึงระบบข้างในนะครับผม สวัสดีครับผมวันนี้ผู้บ่าวบ้านนาก็จะมาพามาซ่อมพัดลมอีกแล้วนะครับเป็นอาการใหม่นะครับผม ใครเคยเจอบ้างครับผมพัดลม rate ราคานะครับผมอันนี้ผมไม่บอกราคาแล้วกันนะครับไป search ดูเอานะครับผมนี่ครับตัวใหม่ที่ผมเอามานะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับตัวนี้มันจะแบบไม่มีรูนะครับ ซ่อมไม่ยากนะครับตัวนี้หาสั่งซื้อในผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับมันเหมือนมีชั้นอยู่เห็นไหมครับมันแตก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 นะครับมันไม่ลองเปลี่ยนนะครับแล้วมันจะใช้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวลองดูเลยนะครับผม นะครับเปลี่ยนของใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ในราคาก็ ต้องดูเอานะครับมันมีหลายราคา เขาบอกว่ามันล็อกไม่ได้นะครับผม มันดึงไม่ได้เลยนะครับ ในราคาก็ ต้องดูเอานะครับมันมีหลายราคานะครับค่อยเอาฝาขึ้นถ้าดึงล็อกลูกปืนที่อยู่ข้างในมันจะเด้งออกนะครับผมอย่าให้มันเด้งออกมันใส่ยากนะครับผม เทคนิคดีๆนะครับแบ่งปันกันนะครับเผื่อ นี่ครับผม นี่เขาเรียกว่ากระปุกสายในออนไลน์ได้เลยนะครับซื้อมาเปลี่ยนดีกว่าเราทิ้งไปนะครับผมเสียดายมันนะครับผมมันก็ยังใช้งานได้อยู่แค่มันล็อกไม่ได้แค่นั้นเองนะครับผมเปลี่ยน นะครับผม ขอบมันจะมีขอบใช่ไหมครับขอบมันบิ่นนะครับผม ขอบมันบิ่นแล้วก็ด้านในครับเป็นร่องเห็นไหมครับเห็นมันเป็นร่องไหมครับนี่ครับลูกปืนมันนะครับผม นี่ครับกระปุกเกียร์สายนะครับ อันนี้ครับกระปุกนะครับ ตัวที่มันมีปัญหานะครับคือตัวนี้นะครับสีดำๆนี่เห็นไหมครับ ซ่อมไม่ยากนะครับตัวนี้หาสั่งซื้อในเปลี่ยนนะครับแล้วมันจะใช้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวลองดูเลยนะครับผม นะครับเปลี่ยนของใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ตัวครอบไปแล้วมันจะล็อกได้ไหมครับลองดึงดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ วิธีการซ่อมแบบง่ายๆนะครับโดยที่ไม่ต้องเอาไปให้ช่างไปค้างอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับตรงที่เป็นร่องนี่ครับ วิธีแก้นะครับตัวนี้คือซ่อมไม่ได้แล้วนะครับต้องทิ้งอย่างเดียวนะครับเปลี่ยนของใหม่ครับของใหม่ ตัวคาบาพัดลม ล็อกสายไม่ได้นะครับผม เรามาแกะกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับแกะตัว ดึงล็อกสายขึ้น ซ่อมไม่ยากนะครับตัวนี้หาสั่งซื้อในแกะแค่ฝาครอบตัวนี้ออกเราก็สามารถซ่อมได้แล้วนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับผม จากนั้นนะครับ ตัวเขาซ่อมล็อกเราก็เอา ซื้อไอตัวฝาครอบเนี่ย ตัวนี้ถ้าเด้งออกนะครับระวังหายนะครับ เดี๋ยวไปซื้อใหม่นะไม่แพงครับแต่ว่า มันก็ไม่น่าให้มันหายนะเพราะว่ามันเป็นของเก่าตัวนี้มีรูนะครับแบบมีรูนะครับลูกปืนมันก็จะไปล็อกอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมแบบไม่มีรูลูกปืนมันก็จะเข้าไปอยู่ข้างในนี้เหมือนกันนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวลอง โอเคนะครับผมแล้วลองมาเทสนะครับเสียบปลั๊กนะครับ กดสายตรงนี้แกะออกนะครับถ้าเป็น18นิ้วมันจะมีเหล็กถ่วงนะครับแต่ถ้าเป็น16นิ้วจะไม่มีเหล็กตัวนี้นะครับผม ฝาครอบสามารถใช้ด้วยกันได้หมดนะครับ โอเคครับอันนี้พัดลมสายนะครับพัดลมสายได้นะครับแล้วเราจะลองมาล็อกดูเมื่อกี้นี้มันล็อกไม่ได้ใช่ไหมครับผมเราเปลี่ยน มีพัดลมมันมีปัญหาแบบนี้นะครับเพื่อนๆจะได้แก้ไขเองได้นะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับขอบคุณมากๆนะครับผมสวัสดีครับ ขอบมันจะมีขอบใช่ไหมครับขอบมันบิ่นนะครับผม ขอบมันบิ่นแล้วก็ด้านในครับเป็นร่องเห็นไหมครับเห็นมันเป็นร่องไหมครับนี่ครับลูกปืนมัน นี่นะครับมันดึงล็อกไม่ได้นะครับผม ไม่ตรงนี้มีรูนะครับแบบมีรูนะครับลูกปืนมันก็จะไปล็อกอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมแบบไม่มีรูลูกปืนมันก็จะเข้าไปอยู่ข้างในนี้เหมือนกันนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวลอง เขาบอกว่ามันล็อกไม่ได้นะครับผม มันดึงไม่ได้เลยนะครับ ซ่อมไม่ยากนะครับตัวนี้หาสั่งซื้อในตัวนะครับขันออกเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องรื้อถึงระบบข้างในนะครับผมมันแล้วนะครับมัน เสียเงินเปล่าประโยชน์นะครับผมนี่ครับแกะออกมาแล้วครับพอครอบไปแล้วมันจะล็อกได้ไหมครับลองดึงดูนะครับ เรียบร้อย